สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ลุงช่างป้าแปลงผักทุกคนนะคะ ก็เนาะ มันมีแต่เรื่องแต่ราวเข้ามาทุกวันทุกวันนะคะ เอฟ ซี แต่จริงๆอะเรื่องเนี้ย ลุงจิมอะผิดจริงๆ ลุงจิมต้องเข้ามาเคลียร์กับ ลุงช่างนะคะ เพื่อความบริสุทธิ์ใจของตัวเอง ต้องมาเคลียร์ ไม่ใช่หลบหน้าหลบตาเขา แล้วก็ไม่ต้องเอาประเด็นโน้นมาอ้างว่าไม่มีเวลา ถ้าคนเราบริสุทธิ์ใจอ่ะ อย่าไปหลบหน้าหลบตาเลย เป็นลูกผู้ชายอ่ะ ต้องสู้สิ ตัวเองทำผิดตัวเองก็ต้องขอโทษ ทำผิดก็ต้องยื่นหน้าสู้ โอเค เราต้องแยกแยะนะคะ เรื่องนี้คือต้องแยกแยะนะคะ เอฟ ซี คอวย นะคะ เรื่องนี้ต้องคอวยนะคะ ต้องแยกแยะนะ เรารู้อะไรเกิดขึ้น แล้วจริงๆเนี่ย เรื่องอ่ะมันจบไปตั้งนานแล้ว ประเด็นของลุงจิมมี่ นะคะ เอฟ ซี ประเด็นของลุงจิมมี่มันจบตั้งแต่เมื่อคืนที่ ลุงช่างขึ้นมาไลฟ์สด แล้วก็มีป้าแปลงผักก็เข้ามานะคะ ก็คือเคลียร์กันเรียบร้อย แต่ทีนี้มันมีประเด็นโผล่ขึ้นมาอีกนะคะ ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องเงิน หนึ่งหมื่น บาท ที่ลุงจิมมี่บอกว่าโอนให้กับลุงช่างแล้ว สิ่งนี้มันเป็นเรื่องไม่จริงอ่ะ ลุงจิมมี่จะต้องเอาหลักฐานตรงเนี้ย มายืนยันเพราะว่าความเสียหายเนี่ย มันเกิดขึ้นกับลุงช่าง ต้องคิดถึงอดีตเก่าๆสิ ที่ลุงที่ลุงช่างกับลุงจิมมี่เนี่ยได้อยู่ด้วยกัน ลุงจิมมี่ก็ได้ไปเยอะ ไม่เยอะแต่ก็ได้ ได้ทั้ง เอฟ ซี ได้ทั้งคนที่เป็น เอฟ ซี ได้ทั้งแม่ๆที่มาจากลุงช่างกับป้าแปลงผัก ลุงจิมต้องพูดต้องคิดถึงตรงนี้ให้มาก โอเค แต่ลุงจิมก็เป็นคนที่ลุงรักและก็ไว้วางใจ ตอนที่ลุงไลฟ์สดลุงน้ำตาไหล ลุง ลุงตาแดงมากนะ เอฟ ซี คงจะเสียความรู้สึกอะนะ คนเรามันเสียความรู้สึกอะ เดี๋ยวก็เรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามาประดังเข้ามาหลายๆเรื่อง ไหนจะเรื่องสองนางนั่นก็อีกเรื่องนึงทำให้ปวดประสาท นี่เรื่องลุงจิมมี่มาอีก นะคะ เอฟ ซี มันไม่จบไม่สิ้นน่ะ คือ ตอนนี้มันคือไว้ใจใครไม่ได้แล้วอะ แต่สิ่งที่ดีๆของลุงจิมมี่เขาก็มี ลุงเขาก็ให้อภิสิทธิ์ตลอดนะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรที่อยู่ในจำปาดง หนูรู้เรื่องนะ ลุงจิมมี่เนี่ยได้อภิสิทธิ์เยอะแยะ ใครเข้ามาในจำปาดงใครเป็นยังไงเนี่ย เขาไว้ใจไง แต่ลุงทำกับเขาเกินไป ลุงทำกับลุงช่างเกินไป ลุงเล่นไป บอกว่า โอนเงินให้แล้วอะ แล้วลุงก็มาขนของตอนที่เขาไม่อยู่เงี้ย ให้คนอื่นมาขนของอะเหมือนแบบไม่อยากเจอหน้าเจอตาอะไรอย่างเงี้ย คือคือเราคิดได้เนาะคนเราอะเราคิดได้นี่เราไม่ได้ด่าลุงจิมลุงจิมนะคะแต่ว่า ต้องเข้าใจลุงช่างด้วย ความน้อยใจเขาก็มีนะเขาเป็นคนนะคะ มันเจ็บปวดนะคะกับคนที่รักและไว้ใจแล้วก็เชื่อใจมาตลอดอะ แต่ก็พลาดหลายๆครั้งที่มันเกิดประเด็นขึ้นมาเนี่ยหลายๆครั้งที่ลุงลุงจิมเนี่ยทำให้เขาต้องแบบเนี้ย มีแต่ปัญหาเข้ามาทุกครั้ง ป้าแปลงผักกับลุงช่างก็ต้องออกมาแก้ปัญหาตลอด สิ่งดีๆเนี่ย ลุงช่างกับป้าแปลงผักเขาก็จดจำเขาก็บอกอยู่ว่าสิ่งดีๆของลุงจิมก็เยอะ สิ่งไม่ดีลุงจิมก็เยอะก็คือ หลายๆเรื่องอ่ะสิ่งที่ทำไม่ถูกก็เยอะสิ่งทำดีก็เยอะเขาไม่ได้ว่าว่าไม่เยอะ แต่เรื่องนี้มันน่าเสียใจเราต้องแยกแยะ คุณทำความดีจริง แต่คุณไปไปไปเหมือนใส่ร้ายเขาว่าว่าโอนเงินให้กับลุงช่างอย่างเงี้ย โดยกระทั่งที่ อีกคนนึงเขาคิดยังไงล่ะคะ ในการที่คุณมาพูดแบบเนี้ยเขาคิดยังไงถามหน่อยสิ ลุงก็ไม่น่าจะทำอย่างนี้นะลุงจิม ทุกคนเขารักลุงจิมมากมายมหาศาลขนาดเนี้ยแต่ลุงก็ไม่น่าไปทำแบบนั้นจริงๆนะ มันเสียความรู้สึกทุกคนเลยทุกคนที่ให้ใจลุงอ่ะลุงจิมอ่ะตั้งเยอะแยะ เอฟ ซี เออยูทูบเบอร์ทุกคนที่รักและเคารพแล้วก็ให้ใจอ่ะแต่ลุงจิมมาทำแบบนี้แบบ มันไม่ได้ไง นะ หนูอยากจะให้ลุงจิมเข้ามาเคลียร์ประเด็นต่างๆให้มันจบไปกันแบบสวยหรู ไม่ใช่เนี่ยมาเป็นแบบเนี้ย จนไอ้พวกเปรตสัมภเวสีฝั่งโน้นก็เอาไปเล่น มันเสียหายสำหรับเขา เสียหายสำหรับลุงช่าง ความดี ไม่มีใครไม่เห็นหรอก เขาเห็นความดีแต่คุณคุณลุงมาทำแบบนี้คุณลุงจิมมาทำแบบนี้ มายัดเยียดอ่ะเงินลุงช่างก็ไม่ได้เลยสักบาทนึงอ่ะแล้วไปบอกว่าลุงช่างได้เงินอะไรอย่างเงี้ยคือมันเหมือนโทษแล้วก็ใส่ร้ายเขาเลยนะคะ น่าจะมาเคลียร์ประเด็นนี้ก่อนนะเอาให้มันจบเอาให้มันไอ้นี่ ทำแบบนี้มันไม่ถูก ใช่ไหม พวกเราทุกคนเคารพรักลุงจิมมาตลอดแต่ลุงจิมมาทำกับนายช่างแบบนี้ได้ไงอ่ะ โคตรเสียความรู้สึกเลยอ่ะ จะเสียความรู้สึกแบบนี้ ไปอีกกี่คนนะคะ เอฟ ซี มีแต่ปัญหา มีแต่คนเข้ามาจ้องแต่ หารายได้อ่ะ คือ รักจากใจจริงๆมีกันบ้างไหมอะ เอาหัวใจให้เขา แบบมีบ้างไหมถามจริงอะก็อยากรู้เหมือนกันน่ะ ทำอะไรหลายๆอย่างอะคือไม่แบบกูไม่อยากเห็นหน้าเลยอะมาขนของก็จ้างคนนู้นคนนี้มาขนของโดยที่ ไม่คิดถึงเขาเลยอะไม่คิดถึงว่าเออเราต้องคุยนะอะไรอย่างเงี้ยไม่อะไม่มีอะ ไปตัดน้ำอีก ไม่คิดเลยว่าคนในบ้านอะจะใช้อะไรยังไง โอ้โหมันมันเหมือนแบบมันเห็นแก่ตัวไปเปล่าวะเออประมาณเนี้ย เนาะใช่ไหม เอฟ ซี ถามว่าเราอยากพูดไหมคนกันเองเนี้ย พวกฝั่งเดียวกันเราก็ไม่อยากจะไปพูดอะไรนะแต่เรื่องนี้มันต้องพูดไงเพราะว่า คือลุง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 จิมมาบอกว่า โอนเงินมาให้ลุงอย่างเงี้ยเราก็ไม่พอใจนะ เอฟ ซี เออ ลูกอีกคนนึงไม่รู้เรื่องเลย เฮ้ยเหมือนถูกยัดเยียดโอนเงินแล้วแล้วเจ้าของเงินเขาจะมองยังไงวะเออเราก็งงเหมือนกันนะ เอฟ ซี ใช่ไหม แล้วก็งงอ่ะเอ้ย คุณไปคิดอย่างนี้ได้ไงวะคุณไปพูดอย่างนี้ได้ไงคุณต้องเอาหลักฐานมายืนยันนะว่าสิ่งที่คุณพูดอ่ะมันมันยังไงอ่ะ มันย้อนแย้งอ่ะเพราะว่าอีกคนนึงเขาไม่ได้รับอ่ะลุงช่างไม่ได้รับเลยอ่ะ บัญชีไหนเอามายืนยัน จะได้ไม่เกิดปัญหา ไม่เกิดประเด็น เนี่ย คิดไปว่า ลุงช่างเขาจะถูกกระทำย่ำยีเนี่ยถามหน่อยสิ ลุงจิมไม่เคยคิดเลยเนาะ โอ้ย ไม่อยากจะเชื่อนะคะ เอฟ ซี พูดไปก็สองใบเบี้ยนิ่งเสียก็ไม่ได้อีกโอ้ย คือมันรับไม่ได้จริงๆนะ นะ สุดท้ายก็อยากจะให้ลุงจิมมาเคลียร์นะไอ้เรื่องเงินหมื่นหนึ่งเนี่ยเคลียร์เคลียร์ให้มันเข้าใจซึ่งกันและกันจะได้จากกันไปด้วยดีเอาจริงๆนะ